พูดช้ากว่าอายุวัยของเขาก้าวร้าว ก็ไปมาแล้วหลายที่เนาะมาที่นี่มันแมทจุดประสงค์วัตถุประสงค์ของแม่ แล้วก็ครูที่นี่สอน โอเคมาก ก่อนที่น้องจะเข้ามาพัฒนาการของน้องอ่ะพูดช้ากว่าอายุวัยของเขาช่วงวัยของเขา มีพัฒนาการที่ช้ากว่าวัยสองเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะไม่สมวัยด้วยก้าวร้าว มีพูดจาเสียงดังโวยวายถ้าเราอธิบายหรือพูดอะไรเงี้ยน้องจะมีตีมีตีผู้ปกครองตีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันที่สามเลยก็คือสำคัญของเขาเลยคือเขาอยู่ไม่นิ่ง เป็นเด็กที่ เหมือนซนอยู่ตลอดเวลายุกยิกยุกยิกไม่นิ่งเลยค่ะ ใช่ประมาณนี้ที่เอามาฝึกก่อนที่น้องจะมาฝึก จริงๆ แม่เอามาฝึกกับที่สถาบันนี้ไม่นานนะ แต่ว่าน้องเนี่ยอันดับแรกเลย เข้าใจคำศัพท์ที่แม่บอกได้น้อยมากๆ แล้วก็สื่อสารกับเราได้น้อยมาก ไม่เข้าใจมีภาษาของตัวเอง อย่างที่เขาเรียกอ่าจากก้อนเนาะภาษาการ์ตูนภาษาส่วนตัวที่เขาพูดแล้วคนอื่นฟังไม่เข้าใจ พอฝึกกับที่นี่น้องพูดแบบเซอร์ไพรส์มากคือพูดได้เป็นประโยคอธิบายแม้กระทั่งให้เหตุผลสั้นๆ คือแบบมันมันดีขึ้นมากในในส่วนของเรื่องพูดคือได้เป็นประโยคเต็มประโยค แล้วก็รู้เรื่องสนทนากับคุณแม่คุณพ่อได้คนอื่นได้อย่างเงี้ยใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนที่สองที่สมาธิไม่นิ่งไม่อยู่กับที่คือเขาสามารถที่จะแบบ control ตัวเองได้ควบคุมพอมาอยู่ฝึกอยู่ที่นี่ก็ได้เลยนั่งเขียนถึงจะมันจะไม่สวยแหละแต่ว่ามันมันโอเคมันมันพัฒนาขึ้นมาก จนเราแบบว่าโอ้ยลูกเราก็เขียนได้นะทำได้อ่าแล้วก็อย่างสุดท้ายพฤติกรรมที่โวยวายทิ้งตัวม้วนตัวร้องไม่ฟังเหตุผลอะไรเงี้ยคือแบบเกือบจะแบบน้อยมากค่ะเกือบจะไม่มีแล้วคือมีแบบยังมีงองแงอยู่นิดนึงแต่ว่าสามารถให้เหตุผลอธิบายแล้วก็เขาอ่ะก็เหมือนกับเออฟังว่าเออแม่จะพูดเหตุผลอะไรกับเขาแล้วก็ที่สำคัญคือยอมรับฟังความเห็นของเราแล้วก็ปฏิบัติทำตามเนาะอันนี้คือแม่แบบภูมิใจมากดีใจมากใช่ค่ะ ส่วนตัวแม่นะอ่าเราก็ไปมาแล้วหลายที่เนาะมาที่นี่มันแมทจุดประสงค์วัตถุประสงค์ของแม่ แล้วก็ครูที่นี่สอน โอเคมากเข้ากับน้องได้ลูกเรายอมรับเขามีเทคนิคมีวิธีการสอนที่หลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นสมาธิสั้น เป็นพฤติกรรมก้าวร้าวค่ะที่นี่คือเขาตอบโจทย์แม่มากเขาดูแลสอนลูกเรา อย่างสมมติว่าเรามีปัญหาหรือว่าอะไรเราสามารถคุยกับคุณครูที่นี่ได้ แล้วเราก็เอาไปปรับใช้กับกับที่บ้านเราให้มันแมทกันเพื่อที่จะแบบช่วยพัฒนา ให้น้องเขาขึ้นมาที่จะแบบเทียบกับเด็กๆที่แบบวัยเดียวกันแม้ว่าถ้าผู้ปกครองท่านไหนนะคะครอบครัวไหนที่มีพัฒนาการช้าเริ่มที่จะแบบไม่สมวัยแม่แม่อยากจะฝากที่นี่ไว้เพราะว่าสถาบันเพราะฝันเนี่ยครูที่นี่ก็แนะนำได้ตรงจุดแล้วก็แม่ก็ happy ค่ะตอนนี้น้องก็ happy พัฒนาการคือตอนนี้ก็จะเข้าโรงเรียนไปเรียนร่วมกับเพื่อนได้แล้วประมาณนี้ค่ะแม่อยากจะฝากที่นี่ไว้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ